สวัสดีทุกท่านนะครับที่ สละเวลาให้เกียรติเข้ามารับฟัง webinar ของทาง ACA เราในวันนี้นะครับ ผมพีรพงษ์แก้วมณีนะครับเป็น Pre-Sale Engineer ของบริษัท ACA Pacific นะครับ หรือจะเรียกชื่อเล่นก็ได้นะครับชื่อกวางนะครับผมซึ่งเป็นคนที่ดูแล Product ในวันนี้นะครับผม ซึ่งของ Agenda ในวันนี้นะครับ ผมก็ขอ ทาง intro ของทางของ ACA Pacific นะครับแล้วก็ตัว Vault Solo Product Overview นะครับ ACA Pacific เราเป็น Distributor นะครับที่ก่อตั้งมาแล้ว30 กว่าปีนะครับโดยมีอยู่ด้วยกัน 5 ประเทศนะครับมี Headquarter อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับแล้วก็จะมี Regional Office อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของทางของเอเชียก็จะมี มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็ไทย ทางด้านของ ACA Pacific Thailand เราก่อตั้งมาแล้ว 20 กว่าปีนะครับแล้วก็อยู่ตรงตึก KPN Tower นะครับตรงพระราม 9 นะ ทางอย่างที่บอกครับทาง ACA Pacific เราเป็น Distributor นะครับแล้วก็เรามี Product หลายๆ Product ที่เราขายให้กับทาง Partner ทางกลุ่มลูกค้าอยู่นะครับ ซึ่งในตัวของ Product ของทาง ACA เองจะเรียกว่าเราแบ่งออกเป็นด้วยกัน 4 BU ด้วยกันนะครับซึ่งก็จะเป็นทางด้านของ Infrastructure Enterprise Design Security แล้วก็ที่เป็น Digital Scanner อะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งในตัวของวันนี้นะครับผมนำเอาตัวของ Vault Solo ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ Infrastructure Management นะครับตัวนี้มา Overview ให้กับลูกค้าได้ ลองฟังกันดูก่อน ไม่ทราบว่าตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ โอเคครับถ้างั้นไปต่อครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของทาง ACA นะครับที่เรามี Product ที่ขายให้กับทาง Partner และก็กลุ่มลูกค้านะครับที่ผมบอกครับเราแบ่ง Business ออกเป็น 4 BU ด้วยกันนะครับในตัวของ Product นะครับ ในของวันนี้นะครับเป็น Vault Solo ซึ่งตัว Vault Solo เนี่ย ที่เป็นไว้สำหรับเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ on cloud ที่ใช้ Protection Management นะครับ ในตัวของ Product ของ Vault Solo เองนะครับ เราจะแบ่งเรียกว่าแบ่งแพลตฟอร์มออกเป็น 3 แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ ที่ทางลูกค้าใช้งานหรือว่าทาง ให้กับทาง User นะครับ โดยแพลตฟอร์มแรกนะครับ เราจะเป็นก็อย่างเป็นของ Vault Solo ที่เป็นหน้า dashboard นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มที่ 2 ก็ที่ใช้บน mobile แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มที่ 3 ก็คือจะใช้บน Wearable ที่เป็น Smart Watch นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือว่าตัวของ Vault Solo เนี่ย มันเป็นแอปพลิเคชัน on cloud นะครับ ซึ่งทางเอามาไว้สำหรับให้กับกลุ่ม คนที่ใช้เรียกว่ามีความเสี่ยงในการทำงาน หรือว่า ดูแลกลุ่มคนที่เราต้องการช่วยเหลือ protect เขาแบบ real time นะครับ ซึ่งในของ Vault Solo เนี่ยโดย เริ่มต้นนะครับ เราได้ คิดว่ากลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มคนที่ใช้งานเนี่ยเราก็จะแบ่งประเภทออกมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะยกตัวอย่างว่าเหมือนอันนี้ครับก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ทางแท่นของแท่นขุดเจาะ ซึ่งเราจะเห็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้ครับ เวลาเขาทำงานเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงเกิดอันตรายเกิดขึ้นในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเอา Vault Solo เข้าไปเพื่อทำการเรียกว่า protect หรือว่า monitor ดูว่าเขาทำงานเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดว่ามีการ เกิด accident เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้อย่างรวดเร็วนะครับ กลุ่มต่อมาก็จะอาจจะเป็นกลุ่มของที่เป็นตำรวจครับ ซึ่งเราสามารถรู้จุด location จุดที่เขาอยู่ว่า ในขณะนี้ทาง ตำรวจเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนบ้าง เพื่อเวลามีช่วงเกิดเหตุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ทางทีม operate เนี่ยเขาก็สามารถที่จะรู้จุดหรือว่าส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีครับ อันนี้กลุ่มต่อมาก็จะเป็นในกลุ่มของที่เป็นเรียกว่ากองทัพนะครับ ซึ่งเราได้ใช้งานกับโวเนี่ยได้ใช้งานร่วมกับกลุ่มกองทัพในลักษณะที่ว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงภัยหรือว่าเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ โดยจะมีทางที่ผมคิดว่าเป็นทางหัวหน้าทีม หรือว่าเป็นทาง ผู้บังคับบัญชาเนี่ยดูแลลูกทีมที่เข้าไปในจุดเสี่ยงภัยได้ แล้วก็จะทำให้ protect กลุ่มของคนที่เข้าปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดโซนจุด location ที่เราจะเห็นได้ว่า ทางคนที่ใช้งานเนี่ยอยู่ตรงช่วงไหนอยู่บริเวณไหนบ้างอันนี้คือก็เป็นลักษณะของ use case ของ Vault Solo นะครับที่เรานำมาใช้งาน หรือจะเป็นคนงานก่อสร้างที่เข้าไปทำงานในจุดที่มีความเสี่ยงนะครับจะเห็นได้ว่า มีการปฏิบัติงานและรวมไปถึงการที่ รู้จุด location จุดโซนต่างๆนะครับว่าเขาทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยตรงนี้แต่ละที่แต่ที่มีความเสี่ยงบ้าง สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ในกลุ่มต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของทางของ Emergency นะครับที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าเข้าไปดูแลกลุ่มผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทางด้านของ Vault Solo เนี่ยเราได้เอาเข้ามาร่วมมาจอยเรียกว่าเป็นการเข้ามาดูพฤติกรรมของการขับรถ ของคนนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย อุบัติเหตุหรือว่าการเกิดอันตรายบนท้องถนนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นกับ กลุ่มคนเป็นหลักนะครับ เราเลยเอา Vault Solo เนี่ยเข้ามา protect แล้วก็ช่วยเหลือดูพฤติกรรมของการขับของคนว่าเขามีการขับที่เกิดความเสี่ยงหรือไม่พร้อมกับในลักษณะของกลุ่มงานหรือว่ากลุ่ม ในลักษณะของสินค้าที่เขามีเรียกว่ามูลค่าของการ ขนส่งอะไรพวกนี้ครับมันจะทำให้ช่วยเหลือหรือว่าทำการ safety ในลักษณะ เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของแพลตฟอร์มที่ใช้งานนะครับของตัวก็จะเป็นว่าเราจะมี ตัวของ location กลุ่มจัดโซนในอยู่ของพื้นที่เสี่ยงหรือว่ากลุ่ม area ที่ให้กับทาง user ที่เรากำหนดให้อยู่ในพื้นที่ หรือว่าให้อยู่ใน location ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเราจะเห็นว่าเป็น detail ในการที่เราเห็น user การใช้งานฟังก์ชัน device ที่ใช้งานอยู่นะครับ profile แล้วก็อยู่ตรงจุด location ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็จะเป็นการกำหนดโซนของ การใช้งานนะครับว่าอยู่โซนไหนบ้างมีใครอยู่ในบริเวณ area ที่เรากำหนดโซนไว้อยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นของฟังก์ชันของ Vault Solo นะครับซึ่งเราสามารถกำหนดพื้นที่กำหนดโซนกำหนดทำการ tagging ของ user ที่ ใช้งานอยู่นะครับเพื่ออย่างที่บอกครับว่าเราต้องการที่จะ protect แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ ผมยกตัวอย่างจะเป็น กลุ่มของผู้สูงอายุ ที่มีความเสี่ยงในเรื่องของ การ protect เรื่องของ heart rate การเรื่องของความดันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาอยู่ในโซนอยู่ในจุดไหนบ้างครับ ซึ่ง เราก็จะเห็นได้ว่า เวลาเขา เดินหรือว่าไปจุดไหนเนี่ยตรง area ที่เรา protect ไปเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งหมดที่เขาอยู่ครับหรือว่ากลุ่มคนที่เป็นลักษณะของ อัลไซเมอร์ที่เวลาเขา ออกจากบ้านไปแล้วเขาอาจจะหายไปโดยปกติแล้วในลักษณะ ประเทศไทยเราเนี่ยก็จะต้องรอ 24 ชั่วโมงที่จะต้องรอแจ้งความรอคนหายว่า พอเราเอาตัว Vault Solo ตัว tracking เข้าไปเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า เราจะรู้เลยครับว่า ญาติหรือว่ากลุ่มคนผู้ป่วยที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับเขาไปอยู่ตรงจุดไหนบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถป้องกันการเรียกว่าเกิดการสูญเสียหรือว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยกับกลุ่ม คนเหล่านี้ครับเราสามารถเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าตามหาเขาได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ ตัวของ driver นะครับที่เราจะเห็นจุด สตาร์ทจุด location ต่างๆนะครับในการที่เขาขับรถไปนะ ตัวนี้ที่ผมยกตัวอย่างในการเรียกว่าเป็น alert ในการเวลาที่คนขับรถเกิดการ accident อะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันที่ on อยู่บน mobile ครับมันก็จะแจ้งเตือน alert ไปยังทีมที่ support ทีมที่ monitor อยู่นะครับเพื่อทำให้สามารถส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำให้เรียกว่า รู้จุดที่ว่าจุดที่เขาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจุดที่เกิดขึ้นเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยสามารถส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วและรู้เลยครับว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นการ safety หรือว่ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วกลุ่มสินค้าที่เกิดเรียกว่าโซน area เนี่ย เข้าไป protect ช่วยเหลือได้นะครับ อันนี้จะเป็น history ของตัวของ driver นะครับเราจะเห็นว่าการ detail การขับ จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง พฤติกรรมการขับเป็นยังไงบ้างสกอร์การขับ เรียกว่าอยู่ที่เท่าไหร่การใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถหรือไม่หรือว่าการขับเบรกแบบรุนแรงหรือว่าการ ยูเทิร์นแบบรุนแรงอะไรเงี้ยครับคือตัว history ของการพฤติกรรมการขับอันนี้ครับเราจะมี report แล้วก็ เรียกว่าใช้ในกลุ่มคนที่ ป้องกันลดอุบัติเหตุในการที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นของตัว mobile นะครับที่เป็นการใช้งานฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเรื่องของการกด ให้เช็คอินว่ามีการ alert อยู่นะครับว่าหรือว่าไม่มีการอันตรายเกิดขึ้นหรือมี alert การแจ้งเตือนเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็รวมไปถึงจุด location ที่ผมบอกครับว่าเขาอยู่ตรงจุดไหนทำให้เราเข้าไปช่วยเหลือเขาได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะที่อยู่บนของบน mobile นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นใช้ on บนของที่ผมบอก Smart Watch นะครับที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็คือว่า ตัวนี้ครับที่เรากำลังทำอยู่ในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นลักษณะของผู้สูงอายุ ที่เราต้องการช่วยเหลือในลักษณะที่ว่า เรื่องของการ ดูแลเรื่องของการ protect เรื่องของการดูแลของเรื่องการเต้นหัวใจความดันต่างๆหรือว่าการหกล้มอันนี้ครับที่ ใช้ร่วมกับ Smart Watch ตอนนี้เราใช้กับของ Samsung อยู่ครับซึ่งอันนี้ครับมันเป็นตัวที่บอกว่ากลุ่มที่เราจะสามารถดูแลและ protect เขาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็คืออย่างที่บอกว่าคือว่าตัวของ Vault Solo เป็นแอปพลิเคชัน on cloud นะครับที่เรานำมาใช้ร่วมกับบนของ Smart Watch แล้วก็ของ Mobile Phone ที่เป็นทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของทาง Vault Solo ครับที่เรานำมา present overview ให้กับทางลูกค้าในวันนี้นะครับผม ทาง ลูกค้ามีคำถาม เพิ่มเติมอะไรบ้างไหมครับ ตัว Product ของเราก็คือเป็นแอปพลิเคชัน on cloud ครับอันนี้ก็คือสามารถเรียกว่า ทางลูกค้าเนี่ยสามารถจะทำการนำไป test ใช้งานได้นะครับเหมือนตอนนี้ครับที่ทาง ACA เราใช้งานอยู่นะครับก็คือเรียกว่าเป็นช่วงของโควิดนะครับก็คือว่าเราให้กับพนักงานทุกคนเนี่ย online tracking ของตัว Vault Solo ไว้แล้วก็เราจะกำหนด area พื้นที่ของ เหมือนก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่า ห้าม ให้กับพนักงานออกไป นอกพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยทำการเรียกว่า กำหนดโซน ขึ้นมานะครับเพื่อให้พนักงานเนี่ย ออนไลน์แล้วก็อยู่ใน บริเวณโซนที่เรากำหนดไว้นะครับ เผื่อถ้าเกิดว่าทางพนักงานเองเราออกไปนอกโซนที่กำหนด area ไว้ มันก็จะมีการแจ้งเตือนแจ้ง alert ขึ้นมานะครับว่าแจ้ง message หรือว่าแจ้งให้ทางทีมที่มอนิเตอร์อยู่เนี่ยครับให้เห็นว่าคุณออกจากพื้นที่ area ไป ตัวอย่างอันนี้ คืออันนี้ครับเราก็จะกำหนดเรียกว่ากำหนดโซนพื้นที่ area ไว้ แล้วก็มีการ tagging ทุกคนไว้อยู่ในโซน ถ้าทางในกรณีที่ว่าอันนี้ครับเหมือนกับว่า จะมีโซน A โซน B ต่างๆเนี่ย ทาง user ที่ใช้งานเนี่ยต้องอยู่ในกำหนด area ตรงนี้เท่านั้น แต่ถ้าเขาออกจากพื้นที่ตรงนี้ออกไป เราจะเห็นว่าก็จะมี message แจ้งเตือนว่าคุณได้ออกจากพื้นที่ตรงนี้ไป เหมือนผมยกตัวอย่างว่าตอนนี้ครับที่เรากำลังทำอยู่ก็คือว่าในลักษณะของโรงพยาบาลนะครับที่เป็นของโควิด quarantine นะครับ ที่ ทุกคนที่เข้ามาในประเทศไทยก็คือว่าต้องมากักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน เราก็เลยทำการเรียกว่า tracking กลุ่มคนเหล่านี้ครับให้อยู่ใน area นี้ก่อน 14 วันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาออกนอก area หรือออกนอกจากโรงพยาบาลไปเนี่ยเราก็จะมีทีม ดูแลเขาอยู่ แล้วก็สมมุติว่า เฝ้ามอนิเตอร์ดูอยู่ว่าเขาออกจากพื้นที่ตรงนี้ไป เราก็เลยต้องส่งทางทีม Security เนี่ยเข้าไปดูแลเขาว่าเพราะอะไรคุณถึงออกจากพื้นที่ แต่ในลักษณะที่ว่า 14 วันผ่านไปแล้ว เขาออกจากพื้นที่ได้ แต่ว่าเราต้องการ monitor protect เขาอยู่ ความเสี่ยงที่จะออกไปข้างนอกว่าเขาไปอยู่ตรงจุดไหนบ้าง เราก็ยังทำการเรียกว่า tracking เขาอยู่ว่าออกไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเราจะมีตัว report history อยู่ว่าแต่ละจุดแต่ละวันเขาไปตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ มี ท่านอื่นมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกไหมครับ อันนี้จะเป็น dashboard นะครับที่บอกว่า user ที่ใช้งาน login session เป็นยังไงบ้างใช้งานผ่าน device อะไร เหมือนจะมีผมเคยเจอข้อคำถามว่าสมมติว่าการเรื่องของ tracking กับคนแล้ว บน device เนี่ยทางคนที่ tag ไว้อยู่เนี่ยเขาปิดเครื่องหรือว่าไม่ต้องการใช้งาน ตัวนี้ครับเราจะมีเรียกว่า session ในการ monitor อยู่แล้วว่าสมมุติเราจะเห็น device ว่าตัวนี้ on อยู่หรือเปล่าบุคคลนี้ on device อยู่ไหม เราก็จะต้องมีการเรียกว่าส่งทีมเข้าไปหรือว่าโทรติดต่อสื่อสารประสานกับทางทีมมอนิเตอร์อยู่แล้วนะครับ หรือจะเป็นลักษณะที่ว่าในกรณีที่ทางของ user เองอาจจะมีการสลับ device กันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราจะมีเรียกว่า ฟังก์ชันในการเพื่อยืนยันตัวตนว่าคุณ ใช้งานอยู่ ตรง device ที่เรากำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นที่ผมบอกครับว่าจะเป็นจุด สตาร์ทหรือว่าคุณไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยครับเราก็จะเห็นตัว tracking ที่ทาง user ไปนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมถามได้ครับตอนนี้หรือว่าถ้าทางลูกค้าเองอาจจะเรียกว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อสงสัยคำถามหรืออยากจะให้ทางเราเองเนี่ย เข้าไป present ที่หน้างานก็ได้หรือว่าเข้าไป เสนอคุยกับตัว Product เพื่อรายละเอียดเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทางเรายินดีที่จะเข้าไป คุยกับที่ลูกค้าหน้างานได้นะครับ ตัวของ Smart Watch อันนี้ก็คือจริงๆแล้วถามว่ามัน tracking ไงคือณตอนนี้นะครับตัวของ ที่เราใช้กับ Samsung ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราใช้ของ eSIM นะครับ on บนตัวของ Smart Watch อยู่ เดี๋ยวจะมีที่เรียกว่าเรากำลังทำพัฒนาเพิ่มในลักษณะที่ว่าใช้เป็นแค่ตัวของ Smart Watch ที่เป็นพวก Bluetooth อะไร ที่อยู่ใน area แล้วก็ tracking กับตัว Access tracking ไว้อยู่ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเรากำลัง ทำเพิ่มเติมอยู่ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าตัวที่เราใช้กับ Samsung จริงที่เราใช้ตัวของ eSIM อยู่เนี่ยเพราะว่ามันสามารถที่จะเรียกว่า user ที่ใช้งานเนี่ย on ที่ไหนแล้วมันเรา track location ได้อยู่นะครับ จากนอก area หรือว่าใน area ที่เรากำหนดนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว session ของวันนี้ผม จบการ overview ในตัวของ Product ให้กับทางลูกค้าประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว หรือจะมีรายละเอียดหรือ detail อะไรลงเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับเดี๋ยวอาจจะเรียกว่า ให้ทางเราเข้าไป present ที่หน้างานเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเพราะว่าบางทีบางท่านอาจจะ สะดวกที่จะถามคำถามในตอนนี้นะครับหรือว่า มีสล็อตเวลาที่ให้ทางเราเข้าไป present Product ตัวอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับที่ เสียสละเวลาเข้ามารับฟังในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ